แล้วจะพลิกเล่นของ ทางเจ้าถิ่นแล้วครับ ตรงนี้ครับคิกอโมราเอสหลุดมาได้ขวาซัดลูกนี้ก็ 1-0 ที่พีทีประจวบขึ้นนำเลยครับโอ้โห
โอ้โหเอาจนได้ก่อนสลิงคานครับแล้วยิงเรียดลูกนี้ ผ่านทางด้านของกิติพันธ์ไปที่เสาไกลครับ โอ้โหจังหวะจบสกอร์อย่างนี้เด็ดขาดมากๆนะครับ ประตูที่แฟนๆที่สามอ่าวรอคอยครับสุดท้ายมาจนได้ครับจากนักเตะตัวใหม่ของ
พลิกได้ อูกินยองให้มาเอ้ามีพื้นที่เลยครับจังหวะของทางด้าน Chrigor moraes ยกไปยิงเอาแล้วครับไล่มาโอ้โห1-2ครับพีทีประจวบไล่มาครับจาก
แล้วจังหวะให้ของวูกุนยองเนี่ยกลายเป็นคีกอนี่ได้เดี่ยวกับทางคาตาโนะนะครับ ตาอัวก็เติมมาไม่ทันนะครับโอ้โหแต่งมาเข้าขวา
ไหลให้กับตาวัวก็ อภิรักษ์ตรงนี้ตาวัวโล่งๆแล้วมาครับปิดเกมของทาง Chrigor moraes นะครับ ถ้าไม่มีล้ำหน้าของทางประจวบ
การันตีชัยชนะแน่ถ้าไม่ล้ำไม่ล้ำด้วยนะครับออกสตาร์ทตรงนี้โอ้โหเลือกเล่นดีมากนะครับ รออยู่แล้วโล่งๆ tap in เข้าไป